พี่โด่งครับ ถือว่าเป็นคู่จิ้นที่ฮอตที่สุดในบ้าน True Academy Fantasia แล้วนะครับ และนอกจากนั้น เขาเพิ่งไปจิ้นกันมาที่ประเทศออสเตรเลียด้วย วันนี้ครับหลังจากที่เดินทางกลับมานะครับ แน่นอน เขานะครับอยากจะมาพบกับแฟนๆราชบุรีจนแบบว่านั่งด้านหลังเนี่ยบอกว่าพี่โด่งครับ รีบๆลงไปเลยผมอยากเจอแฟนคลับจังเลย อ่าพร้อมไหมครับเพลงแรกของเราในวันนี้นะครับถ้าเกิดร้องได้ อยากให้ช่วยน้องผมร้องด้วยนะครับเป็นเพลงเปลี่ยนนะครับซึ่งเป็นเพลงของ True Move S สาม จี Plus ของเราด้วยครับกับเพลงเปลี่ยนสนุกมากกว่าเดิมร้องได้กันหรือเปล่าร้องได้กันหรือเปล่า
เร็วและแรง สามจีพัทนี่แรงแซงใครเวอร์คุณจะ search ปุ๊บปั๊บก็เจอ ข้อมูลมากมายมีให้นักเรียนได้เสมอ ผมพระแอปรูปแชร์ให้ร้านดัง มีพลังคนมากมายช่วยกันซื้อ จะซื้อจะฝากซื้อของก็ไม่เบื่อ มีคนที่ซื้อช่วยเห็นช่วยตัดสิน ได้เวลาจะแปลงแรงถึงใจ ได้เวลาแห่งความสุขในวันนี้ที่ดีกว่าชีวิตไม่จำกัดสักทีพลัดแรงจัดเร็วยิ่งกว่าเดิมเปลี่ยนมาเลยที่แรงแรงถึงใจ เปลี่ยนมาลองของเร็วจัดที่ไม่เหมือนเคยเคยเปลี่ยนโลกไปเจอจุดเปลี่ยนให้ไม่เจอจุดเปลี่ยนเลย ขอเสียงหน่อยเร็ว เปลี่ยนชีวิตให้เร็วและแรง ยังยัง เปลี่ยนชีวิตให้เร็วและแรงสามจีพัทไม่แรงใจใจเวอร์จะนั้นไม่รู้ก็พอ แค่บนทีวีดูได้ก็ทีวีเสมอ เปลี่ยนให้คุณได้ฟังเสียงเพลง จากวิทยุถึงโลกเป็นร้อยคลื่น เสียงดนตรีก็ เราได้ตื่นตาตื่นใจบนมือถือพร้อมกันได้เวลาเปลี่ยนแปลงแรงถึงใจ ได้เวลาแห่งความสุขในวันนี้ที่ดีกว่าชีวิตไม่จำกัดสักที่พลัดแรงจัดเร็วยิ่งกว่าเดิมเปลี่ยนมาเลยที่แรงแรงถึงใจ เปลี่ยนมาลองความเร็วจัดที่ไม่เหมือนเคยเคยเปลี่ยนโลกไปสุดสุดเปลี่ยนให้ไม่สุดสุดเปลี่ยนเลย แค่คุณลองจะเรียนรู้แค่คุณลองออกไปเปลี่ยนแปลงแล้วโลกจะตอบรับเร็วได้แรงถึงใจ ได้เวลาเปลี่ยนแปลงแรงถึงใจ ได้เวลาแห่งความสุขในวันนี้ที่ดีกว่าชีวิตไม่จำกัดสามสี่พลัสแรงจัดเร็วยิ่งกว่าเดิมเปลี่ยนมาเลยที่แรงแรงถึงใจ เปลี่ยนมาลองความเร็วจัดที่ไม่เหมือนเคยเคยเปลี่ยนโลกไม่สิ้นสุดเปลี่ยนให้ไม่สะดุดเปลี่ยนเลยมันแรงถึงใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันอีกรอบนึงแล้วกันนะครับผมคชานนทนันท์ครับผม
สวัสดีครับผมเต๋าเศรษฐพงษ์เพียงพอนะครับ ก็เราสองคนนะครับมาจากบ้าน True Academy Fantasia ซีซั่นที่
ซีซั่นที่แปดครับผม
แปดนะครับผมก็ จบมาแล้วนะฮะสองปีนะครับ
สองปีสองปีแล้วเหรอครับ
ก็ยัง หนึ่งสอง
นับนับใหม่แล้วนับใหม่
อ๋อปีเดียวปีเดียว
ปีเดียว
ปีเดียวพูดถูกก็ไม่สนุกสิอ่านะฮะ
อ๋อ
ก็อยากจะบอกว่า ตั้งใจมากินก๋วยเตี๋ยวไข่ที่นี่นะครับ
เออ
แต่ว่า ไปผิดร้าน
ผิดร้าน
ไปร้านข้าวมันไก่ โอเควันนี้ก็จะ มอบความสนุกให้กับแฟนๆชาวราชบุรีด้วยนะครับก็ใครที่ไม่รู้จักเราสองคนก็มาทำความรู้จักได้นะครับหรือว่ามาถามนะครับแฟนคลับที่น่ารักของพวกเราทั้งสองคนอยู่ตรงนี้ได้นะฮะก็ ใช่ไหมจ๊ะ อ่าฮะ แต่ว่า
ว่า
ว่า
ว่าอย่างนะ
เดี๋ยวผม ขอ ให้คชาเนี่ยอยู่กับแฟนๆไปก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นมาทีหลังนะครับ
อยู่ อยู่กับผมก่อนนะครับเดี๋ยวสักพักเต๋าตามขึ้นมาโอเคไหม
โอเคโอเค
โอเคไหม
โอเคนะครับพบกับคชานนทนันท์เลยครับ
เธอไม่เป็นไรแต่